ภวัตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธา สัพพะธัมมา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส
ความเชื่อของผู้คน มรดกที่ถูกส่งต่อ ถูกบันทึกลงบนหน้าประวัติศาสตร์
คำว่าบันทึกโบราณหรือว่าเอกสารโบราณนี้เป็นเอกสารหรือว่าเป็นเรื่องราวที่คนในอดีตท่านบันทึกเอาไว้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเอกสารประเภทปั๊บสา เราพบว่าอักษรธรรมล้านนาครับที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเนี่ยครับย้อนหลังไปได้ถึง 700 กว่าปี
ในคัมภีร์ตัวยาเองเนี่ยเขาจะเขียนเรื่องของสรรพคุณ อาการสิ่งที่ต้องใช้แล้วก็เป็นประโยชน์แก่คนทั้งหลาย
สู่งานวิจัยการรักษาที่ถูกยอมรับ
โดยศักยภาพนะอันดับแรกในเรื่องของวัตถุดิบเนาะบ้านเราได้เปรียบมากครับมีความหลากหลายที่จะเป็นวัตถุดิบในการพัฒนา
เรื่องราวทั้งหมดนี้ เริ่มต้นที่จังหวัดน่าน น่าน ดินแดนแห่งสายหมอกและขุนเขาน้อยใหญ่ คอยโอบล้อมที่ที่เราจะได้สัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์อันน่าหลงใหลจากธรรมชาติ ที่ยังคงความบริสุทธิ์ไว้ดังมนต์สะกด เรื่องราวที่น่าค้นหาอีกมากมาย เต็มไปด้วยความพิศวง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกำลังรอคอยให้เราได้มาค้นพบ ภาพน่านในความทรงจำของเชอรี่ก็จะเป็นแบบเมืองเล็กๆ น่ารักที่มีความบริสุทธิ์อะค่ะ เวลาที่มาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ต้องเหมือนกลับไปหาคุณตาอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความสุขมากๆ ที่ได้กลับไปน่านบ่อยๆ อีกรอบนึงอะคือตอนช่วงที่คุณพ่อไปสร้างบ้านอยู่ที่ทุ่งช้างค่ะ มันจะมีถนนเส้นหนึ่งตรงท่าวังผาที่จะเป็นแบบว่าอุโมงค์ต้นไม้ที่แบบผ่านทีไรก็จะแบบสวยจังเลยเนาะถนนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอุโมงค์ตรงนั้นก็หายไปอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราตั้งคำถามว่าแบบในฐานะคนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยเราก็คือทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้กลับไปลงพื้นที่ในการได้เรียนรู้เรื่องปัญหาเขาหัวโล้นก็คือเป็นที่จังหวัดน่านที่แรกเชอรี่ทำงานกับเกษตรกรแบบทำงานกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ก็เห็นถึงความสำคัญว่าประเทศเราอ่ะเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ป่าที่ลดลง แล้วจะใช้วิธีแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เหมือนพอเราได้กลับมา ที่น่านหลายๆครั้งก็ได้ไปร่วมโครงการกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือการจัดค่ายหรือการทำอะไรต่างๆที่มันมีผลต่อการรักษาป่าต้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าโปรเจกต์เนี้ยมันขยายได้ทั่วอะค่ะความขยายใหญ่มันจะแบบสร้าง Impact ที่ใหญ่ได้มากๆเลยเพราะว่าในมุมมองเชอรี่คือมันมีการคิดแบบที่เป็นระบบที่มันทำให้เกิดความยั่งยืนอะทีเนี้ยคือเราจะทำยังไงให้คนที่ทำการเกษตรแบบพืชเชิงเดี่ยวอะหันมาสนใจพืชที่มันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมากพอที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้นเพราะเชอรี่เชื่อว่า ป่าจะโตได้อะคนมันต้องโตไปพร้อมๆกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การปลูก หญ้ายาเนี่ยที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของป่าอะค่ะมันก็จะทำให้ทั้งป่าก็แบบงดงามโดยคนที่ปลูกก็จะช่วยกันดูแลป่าในขณะเดียวกันก็คือ หญ้ายาจะเป็นพืชที่เป็นอัตลักษณ์แบบทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดน่านน่ะเชอรี่มองว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้มันจะไม่มีที่ไหนนะนอกจากที่น่านน่ะ ความจริงแล้วคำว่าหญ้ายาเนี่ยไม่ใช่คำใหม่หรือว่าแบบสิ่งแปลกใหม่เลยค่ะแต่ว่ามันอาจจะเป็นคำที่ยังไม่คุ้นหูหรือหลายคนอาจจะไม่เคยชินนะคะจริงๆมีมานานมากแล้วที่จังหวัดน่านนะคะในฐานะลูกหลานชาวน่านคนหนึ่งนะคะเชอรี่อยากพาทุกคนไปผจญภัยไขความลับของป่าน่านด้วยกันค่ะว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับหญ้ายา ในรุ่งเช้าณเมืองน่าน วันใหม่ที่แสนสงบพร้อมกับเมืองที่มีผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์และผู้คนมากมายกำลังออกมาใช้ชีวิต ที่นี่คือดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความลับ ร่องรอยในอดีตที่ยังคงสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คน ผ่านบันทึกโบราณที่เล่าขาน เรื่องราวของสรรพยาป่าไม้และสิ่งมีชีวิต รวมเป็นมรดกภูมิปัญญาที่ได้รับสืบทอดและส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเบาะแสนั้นอาจจะถูกเขียนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าบันทึกโบราณ
บันทึกโบราณนี่ดังได้กล่าวไว้ว่ามันมีอยู่หลากหลายประเภทและหลากหลายรูปแบบ ก็นับแต่บันทึกที่เราเรียกว่าศิลาจารึก ก็จะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองน่านในอดีต นอกจากนั้นเรายังมี เอกสารประเภทหนึ่ง ซึ่งจดจานอยู่บนใบลาน หรือจดจานอยู่บนกระดาษที่ทำมาจากต้นสาหรือต้นปอสา ซึ่งทางเหนือเรียกว่าพับสา ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวด้านประวัติศาสตร์ของเมืองน่านนับตั้งแต่การตั้งเมือง การย้ายเมือง การสงคราม พอหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยผู้ที่จะสืบทอดตำแหน่งหน้าที่องค์ความรู้ทั้งหลายเหล่านี้มันก็เปลี่ยนไป เราเกิดโรงเรียนเราเกิดโรงพยาบาลขึ้น ตำราทั้งหลายเหล่านี้ลูกหลานเขาก็เสียดาย วัดก็จะเป็นที่เก็บรักษาตำราทั้งหลายเหล่านี้ไปโดยปริยาย และหนึ่งในนั้นที่สำคัญที่สุดที่เราเจอก็คือเอกสารเกี่ยวกับการรักษาโรคของคนโบราณ
จากการศึกษาพับสา นั้นถือว่าเป็นเบาะแสสำคัญที่จะช่วยทำให้ได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับหญ้ายามากยิ่งขึ้น เพราะเรื่องราวในอดีตและภูมิปัญญาความรู้ที่ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันนั้นทำให้เราได้รู้ว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่เกี่ยวกับพืชที่มีสรรพคุณทางยาและธรรมชาติที่เรายังไม่รู้ ซึ่งการหาคำตอบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย จึงต้องตามหาบุคคลที่จะพาเราไปค้นพบกับเรื่องราวความมหัศจรรย์ของพืช
ป่าต้นน้ำน่านเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากเลย เนื่องจากว่าเป็นแหล่งกำเนิดนะคะของแม่น้ำสี่สาย แล้วก็ไหลมารวมกัน แล้วก็ลงสู่ลุ่มเจ้าพระยาตอนบนนะคะ คิดเป็น 40% ซึ่งเกือบจะทั้งหมดของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ในส่วนของป่าต้นน้ำน่านเนี่ยยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศนะคะเป็นภูเขาสูง แล้วก็มีระดับของชั้นต้นไม้ในป่าเนี่ยค่อนข้างหลายระดับ จึงทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นพันไม้ต่างๆนะคะเป็นสัตว์ป่าแล้วก็รวมถึงระบบนิเวศที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะโดยเฉพาะก็คือหญ้ายาจะมีความหลากหลายค่อนข้างมากแล้วก็หญ้ายาบางชนิดเนี่ยมีรายงานว่าสามารถเจริญเติบโตได้ดีเป็นพิเศษนะคะในป่าต้นน้ำน่าน
พืชคือของขวัญจากธรรมชาติ แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากด้วยเทคโนโลยี แต่ป่าต้นน้ำน่านยังคงเก็บรักษาความลับทางชีวภาพไว้ ความมหัศจรรย์ของป่าต้นน้ำน่าน ดึงดูดให้หลงใหลและอยากค้นหา ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แสนลึกลับ ทุกก้าวที่เข้าไปก็ยิ่งรู้สึกเหมือนได้เข้าใกล้กับความลับของหญ้ายามากขึ้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่า พืชได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 480 ล้านปีก่อน จากการรวมตัวกันของแบคทีเรียและสาหร่าย วันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า บรรพบุรุษพืชได้วิวัฒนาการผ่านเวลาหลายล้านปี ตามการสร้างสรรค์ของธรรมชาติ จนเกิดเป็นพืชกว่า 400,000 สปีชีส์ที่มนุษย์ค้นพบในปัจจุบัน ซึ่งพืชไม่เพียงแค่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มนุษย์สามารถเอาตัวรอดมาได้ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ กระทั่งในยุคที่มนุษย์รู้จักการจดบันทึก ประสบการณ์และการทดลองต่างๆ มากมายในอดีต ก็ถูกเรียบเรียงลงในบันทึก เพื่อส่งต่อเรื่องราวและความรู้ในอดีตถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลัง ในประเทศไทยเองก็มีการจดบันทึกเช่นกัน ซึ่งมีเนื้อหาที่กล่าวไว้ว่า สมุนไพรไม่ใช่แค่พืชเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงทุกสิ่งอย่างจากธรรมชาติที่ใช้ในการบำบัดและรักษาโรค พืช ชิ้นส่วนของสัตว์ และแร่ธาตุ สิ่งเหล่านี้เราเรียกรวมกันว่า สมุนไพรเภสัชวัตถุ
คือคำว่าสมุนไพรในทางกฎหมายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร มาก็หมายถึงสิ่งที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็มาใช้เป็นยา ก็มีตั้งแต่พืชหรือว่าสัตว์นะคะ แล้วก็แร่ธาตุนะคะ เพราะว่าการใช้แร่ธาตุเป็นยาเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เราจะใช้คำว่าเภสัชวัตถุแทนใช้คำว่าสมุนไพรนะคะ เพราะว่าคำว่าเภสัชวัตถุเนี่ยมันหมายถึงวัตถุที่เอามาทำเป็นยา ปกติถ้าเป็นคำว่าสมุนไพรเฉยๆนะคะ เราก็จะหมายถึงพืชทั้งต้นเลย เวลาเรามาใช้เป็นยาเนี่ยเราไม่สามารถจะเอามาทั้งตัวได้ ยกเว้นอย่างเช่น พืชจำพวกหญ้า แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่หรือว่าไม้กลางๆเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีสารเคมีไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้เป็นยาเนี่ยก็จะใช้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ
ในอดีต คนที่นี่มีความเชื่อเรื่องการใช้พืชที่มีสรรพคุณทางยามาประกอบพิธีกรรมในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ มีความเชื่อว่าพืชแต่ละชนิดมีพลังพิเศษ ใช้ในการขับไล่สิ่งชั่วร้าย และช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต จากความเชื่อของคนสมัยก่อน บันทึกโบราณและเรื่องราวพืชล้านปี ภูมิปัญญาการรักษาที่ใช้พืชในการรักษาของคนสมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นได้ถูกศึกษาและพัฒนาจนเกิดเป็นหญ้ายา แต่ทว่าหญ้ายากับสมุนไพรนั้นแตกต่างกันอย่างไร
หญ้ายาชื่อเพราะดีนะครับ แล้วก็จำง่ายด้วย แต่ว่าแค่ได้ยินชื่อ หลายคนอาจยังสงสัยว่าเอ๊ะหญ้ายามันหมายถึงอะไร ความหมายของหญ้ายาตรงตัวนะครับหญ้าหรือพืชที่มีสรรพคุณทางยา ในภาษาอังกฤษนี่มีการบัญญัติศัพท์ไว้แล้วด้วยนะครับ medicinal grass ภาษาจีนก็มีคำครับเขาเรียกว่าเย่าเฉา หญ้ายาเนี่ยแตกต่างจากสมุนไพรนะครับ เนื่องจากว่าหญ้ายาจะเป็นพืชที่มีการนำมาพัฒนา แล้วก็สกัดสารสำคัญ โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วย ก็จะกลายเป็นยาสมัยใหม่นี่แหละครับที่มีสารออกฤทธิ์แน่ชัด
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พืชในการรักษาได้ถูกนำไปใช้หลากหลายรูปแบบ เรื่องราวที่น่าค้นหาเหล่านี้เองทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยได้เห็นถึงคุณค่าของพืชเหล่านั้น ป่าน่านเป็นแหล่งรวมพืชพันธุ์ล้ำค่า แต่ก็ยังมีพืชอีกหลากหลายชนิดที่เรายังไม่เคยรู้จัก หรือเข้าใจมันดีพอ จนเราได้มีโอกาสทำการวิจัย ศึกษาค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์กันอย่างจริงจัง จนสามารถพัฒนาสกัดสารสำคัญทางยา ออกมาจากหญ้ายา นี่อาจเป็นกุญแจสำคัญ ไขความลับและนำความรู้นี้ไปต่อยอดในอนาคต
สภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเนี่ยค่อนข้างสร้างความเครียดให้กับหญ้ายาหรือสมุนไพรที่ขึ้นเองธรรมชาติ เนื่องจากว่าต้องมีการปรับตัวตลอดเวลา เป็นสาเหตุให้หญ้ายาเนี่ยผลิตสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหรือสารสำคัญบางตัว ซึ่งอาจจะไม่สามารถผลิตได้ในหญ้ายาชนิดเดียวกัน แต่ว่าขึ้นในพื้นที่อื่น ปัจจุบันนะคะปัญหาที่เราพบในป่าต้นน้ำน่านนะคะ ก็มาจากหลายสาเหตุนะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากการเกษตรเชิงเดี่ยว หรือแม้กระทั่งการบุกรุกผืนป่า สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของหญ้ายาทำให้ตัวหญ้ายาเนี่ยต้องมีการปรับตัว พลังงานที่สร้างขึ้นแทนที่เขาจะใช้เพื่อการผลิตสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหรือสารสำคัญที่เรานำมาทำเป็นยาได้เนี่ยเขาจะต้องใช้พลังงานเหล่านั้นเพื่อความอยู่รอดแทน
ทีมศึกษาค้นคว้าได้นำข้อมูลความรู้จากบันทึกโบราณอายุหลายร้อยปีมาวิเคราะห์ ควบคู่ไปกับการศึกษาข้อมูลสภาพแวดล้อมและภูมิประเทศของจังหวัดน่าน เพื่อมองหาพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของหญ้ายา การที่เรานำหญ้ายามาทำการทดลองและพัฒนาได้นั้น ต้องมาจากการเพาะปลูกในพื้นที่ที่ได้รับการดูแลและควบคุมอย่างถูกวิธี สภาพแวดล้อมก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ เช่น อุณหภูมิ สภาพอากาศ และแร่ธาตุในดิน สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อการเจริญเติบโตของหญ้ายา แล้วก็ยังมีเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ และทำความเข้าใจอีกมากที่นี่ ด้วยลักษณะป่าน่านที่มีต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านใบปกคลุม แต่ก็ยังเว้นที่ว่างให้ได้มีแสงแดดส่องลงมาถึงพืชพันธุ์ใต้ต้นไม้และพื้นดิน แสงอ่อนๆที่ส่องลงมา น้ำ และแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ ความชื้น และอุณหภูมิที่พอเหมาะ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ป่าน่านเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเจริญเติบโตของพืชนานาพันธุ์ รวมถึงหญ้ายา สภาพแวดล้อมที่โดดเด่น และพืชที่มีสรรพคุณทางยาหลากหลายชนิด ทำให้เกิดไอเดียจำลองป่าต้นน้ำน่านขึ้นมา เพื่อการเพาะปลูกหญ้ายา
เพื่อที่เราจะทำให้ป่าต้นน้ำน่านเนี่ยฟื้นคืน ก็จำเป็นจะต้องจำลองสภาวะที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของหญ้ายา โดยที่ตอนแรกเนี่ยเราก็เอาเครื่องมือเข้าไปติดตั้งนะคะ เพื่อจะให้ทราบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดวันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ความชื้นสัมผัสเป็นเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้ค่ะพอเราทราบแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนำกลับมาแล้วก็หาพื้นที่เป้าหมายในป่าต้นน้ำน่านจำลองให้เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของหญ้ายาเนี่ยมากที่สุด จากนั้นเนี่ยต้องมีการคัดเลือกสายพันธุ์ เราก็ไปสืบค้นมาว่าหญ้ายาที่เป็นเป้าหมายของโครงการเนี่ยมีสายพันธุ์เก็บไว้ที่ใดบ้าง แล้วก็นำหลาย ๆ สายพันธุ์ของหญ้ายาเนี่ยมาทดลองปลูกว่าหญ้ายาสายพันธุ์ไหนมาจากที่ไหนที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ของป่าต้นน้ำน่าน
หนึ่งในข้อมูลหลักฐานที่ช่วยให้นักวิจัยและนักประวัติศาสตร์ปะติดปะต่อเรื่องราวเหล่านี้ได้ ก็คือบันทึกหรือตำราโบราณล้านนา มรดกตกทอดที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตผู้คน และองค์ความรู้หลากหลายแขนงที่เรียกว่า พับษา ที่ตอนนี้กำลังจะสูญหายไปตามกาลเวลา เนื่องจากผู้ที่อ่านและแปลความได้นั้นลดลงไปทุกวัน แต่มีกลุ่มพระสงฆ์ได้ตามหาและรวบรวมพับษาที่กระจายอยู่ทั่วจังหวัดน่าน พร้อมนำมาแปลและจัดเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันไร้จุดสิ้นสุด ที่จะพาเราไปพบเจอเรื่องราวอีกมากมาย จากต้นหญ้าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยปริศนา อย่างหญ้ายา
นครน่านของเราเนี่ยมีคัมภีร์ที่มีอายุโดยประมาณ 700 ปี
เอกสารล้านนา ประเภทตำรายาเป็นเอกสารปราบเซียน ใช้ศัพท์ที่เป็นศัพท์เฉพาะถิ่น อักษรที่เราพบเนี่ยครับ 90% นี่ก็คือเป็นอักษรธรรมล้านนา ส่วนใหญ่ก็คือเป็นภาษาไทยยวน และนอกจากนั้น Amazing สำหรับพวกเรา อักษรธรรมล้านนาถูกนำไปบันทึกภาษาอังกฤษ การจัดทำเป็น Database ก็สามารถที่จะไปศึกษาค้นคว้าจากไฟล์ดิจิตอลที่เราบันทึกเอาไว้